Canva นะครับ เดี๋ยวเราจะลองสลับใบหน้านะครับ ผมเห็นเพื่อนๆหลายคนทำกันก็เดี๋ยวลองทำบ้างนะครับ แล้วก็เดี๋ยวอธิบายให้เพื่อนๆฟังกระบวนการทำงานของเขานะครับ ก็ผมใช้เป็น Canva นะครับ แล้วก็ใช้มือถือนะครับ แต่ว่าไม่ใช่เป็นแอปนะ ผมจะเข้าผ่านเบราว์เซอร์นะครับ เพราะอะไร เพราะว่าตัวแอปผมจำอีเมลไปได้นะครับ ผมก็เลยเข้าเบราว์เซอร์ เพราะว่ามันจำอีเมลอยู่ประมาณนั้นนะครับ เพื่อนๆถนัดแนวไหนก็ตามสบายเลยครับ เบราว์เซอร์หรือว่าแอปก็ได้นะครับ ก็เปิดมาเนาะ เปิดแอปมานะครับ มันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ หรือว่าเบราว์เซอร์ก็ประมาณนี้นะครับ เวลาเข้าผ่านมือถือเนาะ เพื่อนๆก็ไปที่ 3 แถบนะครับ 3 ขีดบนซ้ายก่อนนะ กดเข้าไปนะครับ แล้วก็ไปเลือกแอปก่อนนะครับ มันจะเป็นแอปนะครับที่ถูกซ่อนไว้นะครับใน Canva นะครับ ต้องไปเลือกแบบนี้นะครับ แล้วก็ไปที่แอปทั้งหมดนะครับ แอปทั้งหมดนะครับ เพื่อให้มันโชว์นะครับ ว่ามีแอปอะไรบ้างนะครับ แล้วก็เพื่อนๆก็พิมพ์นะครับ ตรงนี้เลยว่า refresh นะครับ refresh R E F A C E นะครับ refresh นะครับ refresh ตามนี้นะครับ แล้วก็จะเจอตัวนี้ครับ เพื่อนๆสังเกตไอคอน มันจะเป็นหน้าสลับกันสีม่วงๆแบบนี้นะครับ ก็กดเข้าไปนะครับ มันก็จะขึ้นว่านี่คุณต้องการใช้หรือเปล่านะครับ แล้วก็ใช้ครับ เราก็เลือกเลยนะครับ ว่าจะใช้กับดีไซน์เดิมหรือว่าดีไซน์ใหม่นะครับ ผมเลือกดีไซน์ใหม่แล้วกันนะครับ ก็เลือกเป็น Instagram แล้วกัน เพื่อนๆเลือกแพลตฟอร์มได้เลยนะครับ เอาไซส์เท่าไหร่ขนาดเท่าไหร่ก็เลือกได้เลยกำหนดเองก็ได้นะครับ กดผมเอา Instagram Post นะครับ ขึ้นแบบนี้นะครับ นางก็จะให้เราเลือก 2 รูปนะครับ รูปบนนะครับก็คือเดี๋ยวอธิบายก่อน ตัวแอปนะครับ มันเป็นตัวฟรีนะ ถ้ามันไม่เป็นตัวฟรี มันจะมีสัญลักษณ์มงกุฎอยู่เพื่อนๆ เพื่อนๆต้องสังเกตสัญลักษณ์มงกุฎนะ ตอนนี้มันอาจจะฟรีอยู่ แต่ว่าเมื่อตอนเขาดังนะครับ เขาอาจจะใช้ไม่ฟรีแล้วก็ได้นะ สังเกตตัวสัญลักษณ์มงกุฎนะครับ ตรงตัวแอปนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็มาเลือกรูปต้นทางก่อนนะครับ รูปที่เราจะให้เอาหน้าไปแปะนั่นแหละครับ เดี๋ยวผมเอาง่ายๆ เอารูปแฟนผมแล้วกันนะครับ ง่ายๆนะครับ เอารูปนี้แล้วกันนะครับ ง่ายๆเลยนะครับ แล้วก็เลือกมา1รูปเนาะ รูปที่2ก็จะเป็นรูปหน้าที่เราจะเอามาใส่นะครับ ก็เอาหน้าผมแล้วกันนะครับ มันจะได้ง่ายๆนะครับ หน้าผมก็มีรูปนี้ ปึ๊บ แล้วก็เห็นไหมครับว่าหน้าเนี่ยของผมจะแหงนขึ้น ของแฟนน่ะจะแหงนลงด้วยนะครับ ยากด้วย ถ้าทำ Photoshop เนี่ยยากมากๆนะ ทีนี้เราก็กดเลยนะครับ ให้เขาจัดการนะครับ ปึ๊บ กดเลยครับ ให้เขาจัดการสลับหน้านะครับ ก็รอนะครับ แต่บอกก่อนนะครับว่าถ้าเป็น Photoshop เนี่ยยากนะ เพราะว่ามุมหน้าเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับ ถ้ามองบนก็ต้องหารูปมองบน มองตรงกลางก็หารูปมองตรงกลาง แต่ถ้าแบบ 2 อันแบบนี้ยากนะครับ ถ้าเป็น Photoshop นะ เดี๋ยวเรามาดูว่าแอปเนี่ยเขาจะฉลาดขนาดไหนนะครับ AI เขาระดับไหนนะครับ ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ มาแล้วครับ มาดู อันนี้ before เนาะ after เห็นไหมครับ คือโคตรฉลาด เดี๋ยวเลือกตรงนี้ให้มันใหญ่ๆแล้วกัน จะได้แบบ ซูมเลยนะครับ ซึ่งหน้าผมอุบาทมากนะครับ เห็นไหมครับ นี่เสร็จแล้ว นี่ครับ หน้าผมสรุปมันฉลาดมากนะครับ ไม่ว่าเราจะมองแหงนมองต่ำมองอะไรกับภาพต้นฉบับที่มันไม่เหมือนกัน เขาก็ AI ก็ประมวลผลหน้าให้มันใกล้เคียงนะครับ ซึ่งถ้าผมหน้าเป็นผู้หญิงก็น่าจะประมาณนี้นะครับ เซฟนะครับ เซฟตรงนี้นะครับ ปึ๊บ แล้วก็ดาวน์โหลดนะครับ ถ้าเป็น iPhone เนี่ยเขาจะไปอยู่ในดาวน์โหลดนะครับ ซึ่งมันจะวุ่นวายนิดนึงในการหาไฟล์นะครับ มันไม่ไปอยู่ในอัลบั้มถ้าเป็น iPhone นะครับ ก็ไปหาเอาในดาวน์โหลดนะครับ ประมาณนี้ ประมาณนี้ เดี๋ยวผมให้ดูตอนแอปก่อนนะครับ ให้ดูตรงแอปก่อน ผมลืมบอก เนี่ย เพื่อนๆเห็นปะ มีสัญลักษณ์แล้วเขียนคำว่าโปรเห็นไหมครับ เนี่ย มีคำว่าโปร แบบนี้คือเราต้องจ่ายรายเดือนเขาก่อนนะครับ มันถึงจะเล่นได้ แต่ถ้าแบบไม่มีตอนนี้ก็คือยังฟรีอยู่เล่นได้นะครับ โอเค ทุกคนไปลองเล่นดูนะครับ เดี๋ยวไปดูผลงานกันก่อน อันนี้คือรูปที่ผมส่งไว้ใน LINE นะครับ ผมงงๆกับระบบการเปิดในดาวน์โหลด ผมไม่ชินเลยของ iPhone นะครับ ก็เลยไปใส่ไว้ใน LINE นะครับ เนี่ยดู สองภาพเห็นไหมครับ หน้าผม อุบาทดีเนาะ <laughs> ลองเล่นดูครับ ลองเล่นดูแล้วก็ หรือถ้ามีคำถามก็พิมพ์คุยกันนะครับ